สวัสดีค่ะ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จี ชาแนลนะคะ วันนี้แม่จีจะแกงแค ปลาช่อนเนาะปลาช่อนนาจะตัวไม่ใหญ่หรอกตัวเล็กๆแม่จีก็เปิดแก๊สไปก่อนเด้อ เปิดแก๊สให้น้ำมันร้อนๆพริกก็ลงนะพริกเอาพริกแกงก็ลงแล้วล่ะพริกแกงที่ตำนะ เดี๋ยวระยะเวลาที่เราตำพริก เอ้ยระยะเวลาที่เรา ต้ม น้ำมันเดือดๆนี่เราก็ เด็ดผักเด็ดอะไรไปผักแกงแคนะ ที่เราจะเอาใส่กับแกงปลานั่นแหละ ใส่มะเขือใส่ดอกแค มีมะเขือมีดอกแคเนาะ เออเราไปเด็ดข้างล่าง ในระหว่างที่รอน้ำเดือดอยู่เราก็เอาผักมาเด็ดแล้วทีนี้ ผักมาเด็ดมะเขือมาหั่น มะเขือใส่ตรงนี้อันนี้อันนี้น้ำ มะเขือแล้วก็ พาพาพาใส่น้ำไป มันก็จะได้ไม่ ดำเนาะมันจะได้ไม่ดำ แกงแคปลานะคะเนาะ แกงปลาช่อนปลาช่อนนาตัวนี้นิดหน่อยๆแค่นั้นแหละเลย ถ้าเป็นคนอีสานเขาก็จะเรียกแกงอ่อมละมั้ง ถ้าคนเหนือก็จะเรียกแกงแคนแหละใส่ผักเยอะๆอะไรแบบนี้ผักชีต้นหอม อะไรก็ว่ากันไปใส่พร้อมกันหมดเนี่ยผักชีต้นหอม ใส่ไปด้วย แต่ว่า ใบ อันนั้นอยู่ไหนเนาะอ๋ออยู่นู่นแล้วใบมะกรูด แล้วก็ หั่นมะเขือสิคะ แต่ก็ต้องใส่เยอะหรอกมะเขือน่ะ ส่วนมากเราจะเน้นผักนะ มะเขือไปอะไรจะไม่ได้ใส่เยอะ แกงแคนี่จะเน้นผักแต่แกงแควันนี้ไม่มีข้าวคั่วนะคะ เพราะว่า บางคนก็กินเนาะบางคนก็ไม่กินข้าวคั่วบ้านนี้ก็ คนจะกินเขาก็ไม่กินข้าวคั่ววันนี้เอา แกงก็ว่ากันไป แต่ถ้าแม่จีทำน่ะชอบใส่ข้าวคั่วแต่ถ้าใส่ข้าวคั่วเราต้องมีผักหอมแย่นะ ถ้าไม่มีผักหอมแย่ใส่ข้าวคั่วมันไม่คืออ่ะนั่นแหละ แล้วก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ คำว่าผักหอมแย่ ก็ เขาก็จะประมาณว่าผักหอมแย่นี่ก็ใส่กับพวกแกงที่มีใส่ข้าวคั่วเอ้ยอะไรเอ้ยเนี่ย หอมไปด้วยกัน พริกก็ไม่มีอะไรหรอกพริกก็ตำธรรมดาธรรมดาเนี่ยตะไคร้ ผิวมะกรูดหน่อยนึงกะปิ อันนี้แหละเหมือนพริกแกงธรรมดาเนี่ยแหละ เหมือนพริกแกงแคนะเนาะก็เหมือน ก็มี ไม่รู้แถวคนอื่นเขามีเขาใส่กันไหมมิน่ะผักเผ็ดอันนี้เขาเรียกผักเผ็ดเนาะ ผักเผ็ดกินแล้วมันก็เผ็ดเผ็ดหน่อยอ่ะ นี่ก็ ใบชะพู นี่ แถวบ้านนี้ก็จะเรียก ใบ ผักแค แต่ทาง ทางภาษากลางเขาเรียกใบชะพูเนาะใบชะพู แกงอย่างนี้แหละค่ะกินในบ้านเราน่ะมันจะเป็นแกงแบบ ส่วนมากไม่มีหมูมีมันเนาะ ต้นหอมเตรียมไว้เดี๋ยวใส่ <coughs> โอ้ยหืม มาจามทำไมเนี่ย สีข้าวเขาก็เสร็จแล้วแต่มันยังเป็นฝุ่นเยอะอยู่ไง จะมีหาโอกาสออกมาก็ไม่ได้ออกมาหรอก มันเป็นฝุ่นนะ เจอฝุ่นไม่ได้ แต่ก็ไม่ว่าใครหรอกเนาะใครๆเขาก็เจอฝุ่นก็ไม่ค่อยได้หรอก จะจามอย่างนี้แหละเจอฝุ่นก็ นี่จามแล้วก็เป็นแบบเนี้ย ถ้าจามปุ๊บเสียงเปลี่ยนเลย นี่ผักแค เออใบชะพูแหละผักแค ผักแกงก็ใส่อย่างนี้แหละ แกงแคปลา ปลาช่อนน้อย เพราะแถวบ้านจะไม่มีปลาตัวช่อนใหญ่หรอกเด้อ มีแต่ปลาช่อนน้อย ปลานาแล้วนี่แหละถ้าเกิดว่าปลาซื้อเนี่ยก็จะมีอยู่อันใหญ่อะ แล้วเราก็เอาไปล้างทีนี้เรา แล้วแล้วเอาปลาที่ล้างสะอาดสะอ้านเนี่ยเนี่ย ลง ไปก่อน แป๊บหนึ่ง เพราะปลามันจะ เปื่อยไวเนาะเราก็มะเขือลงต่อเลยทีนี้ แต่พวกผักยังไม่ต้อง ผักไว้ที่ที่หลัง แต่ว่าผัก ผักที่เราใส่ก่อนนี้คือจะเป็นผักชีต้นหอมแล้วก็เป็นพวก เอ่อใบมะกรูดอย่างเงี้ย เนี่ย นี่แหละใบมะกรูด ใส่ก่อนเลยไม่งั้นจะได้มันได้จะได้กลิ่นหอมๆ อ้าว เออ นี่ มะเขือลงเลยค่ะ ไม่งั้นจะไม่ทันค่ะปลามันจะสุกไวเนาะ แล้วก็เอาปลาเขา ปิดมะเขือเขาไว้ เดี๋ยวมันจะดำนะคะถ้าไม่ นี่ส่วนมากผักนี่จะ เอาลงทีหลัง ที่ต้นหอมไปเลยเอาไว้ใส่ก่อนก็มีลงทีหลังก็ได้เด้อ เพราะว่าเอาใส่ก่อนบ้างก็มีเอาลงทีหลังตามให้มันหอมๆอย่างนี้ นี่ นี่ แน่แล้วมันก็เดือดปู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 ด มะเขือมันยังไม่สุกนะคะ ไม่ใช่ว่าปลาไม่สุกนะปลานี่อาจจะสุกแล้วล่ะ นี่ปลามันจะสุกไวเนาะ นี่นี่ผักยังไม่ได้เอาลงนะคะนะถ้าผักลงปุ๊บอ่ะ ปิดปั๊บเลยเนี่ย นี่ผักนี่คือแกงแคปลานะคะแต่จริงๆแล้วเขาจะต้อง จริงๆอะนะถ้ามีคนถ้าคนชอบอะนะ เขาจะต้องใส่ไอ้ ข้าวคั่วด้วย แต่ว่าอันนี้คนเขากินเขาบอกไม่ให้ใส่แล้วก็ไม่ใส่ แต่เดี๋ยวไม่แน่หรอกเพราะแม่จีชอบข้าวคั่วไงเวลาถ้าเกิดว่าเออ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวถ้าเขากิน <laughs> ก็แยกใส่เอา ก็แยกใส่เอา บอกกันนิดนึง ถ้าผักลงก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยแต่รอแป๊บนึงก็พอให้สุกให้มัน ชิมดูก่อนเนาะ อืม ลืมน้ำปลาใส่น้ำปลาก่อนนะคะปุ๊บปุ๊บ ผงนัวไม่ต้อง เพราะว่ายังไงยังไงซะ กะปิที่เราใส่มันก็หวานจังเลย กะปิที่เราตำนะใส่น้ำพริกกันนะ มันก็หวานจังเลยอ่ะ นี่ ปลาช่อนบ้านแม่จีจับเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ <laughs> ปลาช่อน ตัวเล็กนิดเดียวค่ะปลาช่อนนาเนาะเด็กน้อยมาขายให้เนาะ ก็ไม่รู้ล่ะเห็นเด็กเอามาขายอะไรก็ซื้อหมดแหละ เห็นเด็กเอาอะไรมาขายก็ซื้อหมดเห็นคนแก่เอาอะไรมาขายซื้อหมด มันจะมืดหน่อยนะคะเปิดไม่ได้ค่ะเป็นฝุ่นมากเลยเปิดจริงๆแล้วเปิดหน้าต่าง อย่างโอเลยเนาะอย่างนี่เลยแต่มันเปิดไม่ได้ เพราะว่าเปิดก็ เดี๋ยวควันข้าวเอ้ยฝุ่นข้าวเข้ามาฮ่อไม่ไหวหายใจไม่ออกอีก อันนี้พะโล้เตรียมขายตอนเย็นนี้แถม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  นั่นนั่น ปั่นเอ้ย เอ้นั่นไม้ก็มีอะไรนะเขาเรียก อืม อะไรนะเขาเรียก <laughs> ตัดไม้ก็มี แล้วก็อันไออะไรนะเขาเรียก บางไม้อยู่ข้างหลังนั่นเดี๋ยวดังอืดอืดอยู่นั่นนะวันไหนถ้าเครื่องเสียระวายเข้าไปอยู่ในห้องเป็นอันแน่นอนที่สุด และแล้วก็ผักลงค่ะ ผักก็จะมีผักแคแล้วก็ผัก อะไรนะผักผักแค แล้วก็ ใบชะพู อะไรอีกเนาะที่จะที่ใส่เนี่ย แหนจับเมื่อกี้เนี่ยยังจำไม่ได้อีกโอ้ชีวิต จะจำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย อ่าผักแคแล้วก็ ใบชะพู แล้วก็ผักเผ็ด นะแกงแคเนาะ แล้วก็อะไรก็ได้เอามาเหอะใส่รวมกันมันเยอะแยะมากมายกระกองใส่ได้หมดแหละผักอะไรก็ใส่ได้หมดแหละ ถ้าพูดถึงแกงแคนะ แกงแคต้องใส่ผักเยอะๆแต่นี่ไม่มีเดี๋ยว คงไปซื้อตลาดมาอีกเพราะเมื่อวานเขาไม่เข้าตลาดกันทั้งวันเลย วันนี้เช้าวันนี้อีก เช้าวันนี้ก็ตักบาตรเทโวกัน ก็ ตลาดนี่ข้าวอยู่เมื่อเช้านี่ตลาดข้าวอยู่ นั่นแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเนาะ เตรียมรับประทานนะคะ ปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวปลาเละตุ้มเป๊ะอีก ก็กินอย่างนี้แหละคนแก่ เนี่ยมันถึงขนาดกับว่าคนแก่อายุเยอะเฉยๆ <laughs> จะว่าคนแก่ก็เกินไปใส่มะแขวนมะแขวนก็ตำใส่ไปแล้วล่ะ อายุเยอะเฉยๆอืมนี่ ใครบอกว่าแก่ไม่แก่นะคะอายุเยอะเฉยๆ <laughs> นี่ นี่แหละลักษณะนี้แหละ มันต้องแบบนี้ ไม่งั้นไม่ไม่เข้าถึงพริกถึงขิงหรอก แกงปลาน่ะ ใส่ตะไคร้เยอะๆฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ โอ้แต่ว่ามันก็มืดยังยังว่านั่นแหละ เพราะว่า อุ้ย ฟ้าร้อง อะไรนี่แดดแรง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 ฟ้าจะมาร้องเหรอ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเนี่ยบางครั้งอยู่ๆไฟดับเฉย ก็มี เป็นว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ แกงแคปลาก็เป็นน้ำว่าเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยว เราก็จะกินกันนะคะตอนเที่ยงนะคะ เออเที่ยงยันเย็นละมั้งเนี่ย เพราะว่าเขากินกันอยู่แค่สองคนเนาะ เดี๋ยวมันยังมีอยู่ในหม้ออีก แกงหมดเลย เพราะว่า พ่อลูกก็ไม่กินอยู่แล้วล่ะ ตัวเล็กไม่ไม่ค่อยกินปลาหนึ่งแล้ว ปลาทอดนะกิน แล้วปลาที่ว่าเขา เขาทำเองอย่างผัดเผ็ดปลาดุกเมื่อวานเขาทำเอง ไม่ทันได้ถ่ายคลิปเลย เสร็จก่อนแล้วเขากินเรียบร้อยแล้ว ก็บอกว่ารอแม่ก่อน รอแม่ก่อนก็ไม่รอเนาะลูกก็ เขาชอบทำเองเขาจะกินอย่างนั้นน่ะทำเอง แล้วแม่ก็กินของแบบเนี้ย กับพ่อก็กินของ อาหารเมืองเมืองเนี่ยใช่ไหมเอออย่างแกงแคเอ้ยอะไรเอ้ยอย่างเงี้ย นั่นแหละเขาเรียกคนเมืองแล้ว แต่นั้นนั้นก็คนเมืองเหมือนกันแหละ แต่เมืองยังไงก็ไม่รู้ เมืองไม่ค่อยกินอาหารเมือง เด็กสมัยนี้นะกิน กินอะไรที่แบบว่า ยากๆหน่อยอ่ะ มันก็ไม่เชิงยากเนาะมาม่าอะไรเงี้ยอืม ทั้งที่ว่าเออมันก็ไม่เคยมีประโยชน์ประโยชน์อะไรหรอก แต่ก็ นั่นแหละ เขาชอบของเขา มากินด้วยกันเด้อ มามามา ยังอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ถ้วยเดียวเด้อยังอีก สองเล่มาเด้อมาเด้อ แกงปลา แกงแคปลา ไม่เคยกินก็มากินซะ ตัวเองก็ชอบกินแกงอ่อมปลานี้ แต่ทางบ้านพี่เขาเรียกแกงแคเนาะ แต่ทางบ้านสองเลขก็อาจจะเรียกแกงอ่อมก็ก็อาจจะใช่ อาจจะใช่ เพราะ วิธีทำก็คล้ายๆกันนี่ ขอบคุณนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับแม่จีนะคะเนาะ ขอบคุณมากค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ